เรื่องของกราฟสมการกำลังสองพาราโบลานะครับ ลักษณะของสมการที่เขียนจะมีอยู่ในลักษณะของอยู่ใน 3 รูปแบบนี้นะฮะคืออยู่รูปของทั่วไปก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวกด้วย bx บวกด้วย c หรืออาจจะเขียนเป็น y เท่ากับ ax ลบ h กำลังสองบวกด้วย k นะฮะหรืออาจจะเขียนเป็นลักษณะของการแยกตัวประกอบออกมานะฮะถ้ามันแยกได้นะก็คือ y เท่ากับ ax ลบ m x ลบ n เป็นต้นนะฮะคือจุดตัดของมันคืออยู่ที่ mn นั่นเอง ทีนี้ ไม่ว่าจะ รูปแบบใดก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องหาคือหาแกนสมมาตรให้ได้นะแกนสมมาตรในรูปของสมการรูปแรกแกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับลบ b ส่วน 2a นะฮะตรงนี้ลบ b ส่วน 2a ส่วนอันนี้แกนสมมาตรของมันคือ x เท่ากับ h นั่นเอง ส่วนอันนี้แกนสมมาตรคือ x เท่ากับนะฮะคือค่าเฉลี่ยของจุดตัดแกน x นั่นเองก็คือ m บวกด้วย n หารด้วย2นะฮะตรงนี้ ให้ความสำคัญกับ แกนสมมาตรเพราะแกนสมมาตรนะฮะแกนสมมาตรเนี่ย จะลากผ่านจุด ยอดเสมอนะฮะลากผ่านจุดยอดเสมอนะครับ นะแกนสมมาตรลากผ่านจุดยอดเสมอ ซึ่งจุดยอดเนี่ยมีอะไรบ้างจุดยอดก็คือถ้าคุณตรงนี้เอา x ไปได้นะฮะคุณก็แทน x เข้าไปใน y ในสมการนี้คุณก็จะได้ค่า y ออกมาซึ่งก็คือ x y นั่นแหละก็ตรงนี้นะฮะ แกนสมมาตร นะฮะตรงนี้ลบ b ส่วน 2a นะฮะตรงนี้แล้วตรงนี้คือพอแทนเข้าไปได้ค่าอะไรออกมาก็คือจะเป็นจุด ยอดนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าถามว่าแล้วมันจะเป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดเราดูที่ค่า a นะฮะค่า a นะครับ นะค่า a จะบ่งบอกถึงว่าจะเป็นกราฟรูปคว่ำหรือหงายนะฮะ a คว่ำนะถ้าเป็นบวกก็คือหงายนั่นเองแต่ถ้าเป็นลบก็คือคว่ำนะฮะ นะครับ คืออันนี้คือหงายอันนี้คือคว่ำนะฮะถ้า a เป็นบวกก็คือ หงายถ้า a เป็นลบก็คือคว่ำนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พอแทนเข้าไปนะก็จะได้ออกมาเป็นค่า จุดยอดนะฮะซึ่งจะคว่ำหรือหงายนั้นขึ้นอยู่กับว่าค่า a เป็นอะไรนั่นเองส่วนตัวนี้ x เท่ากับ h จุดยอดของมันก็คือ hk นะฮะส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าตรงนี้ได้ m n บวกด้วย m m บวกด้วย n ส่วน2แล้วเพราะฉะนั้นจุดยอดของมันก็คือ m บวกด้วย n ส่วน2พอแทนค่าตรงนี้ x เข้าไปปุ๊บนะฮะก็จะได้เป็นค่า y ออกมานะก็ได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างมากคือคุณจะต้องหาแกนสมมาตรที่เจอ ดังนั้น กราฟสมการกำลังสอง หาแกนสมมาตร ก่อนเลยนะฮะหาแกนสมมาตรก่อน 2 พิจารณาดูว่า หงายหรือคว่ำหงายหรือคว่ำ ดูจาก A นะดูจาก A 3 นะครับ <coughs> จุดตัด แกน x จุดตัดแกน x จริงๆถ้าจุดตัดแกน x ตรงนี้คุณจะหาได้เลยนะฮะอย่างของกรณีนี้ก็จะหาได้ว่าเท่าไหร่นะฮะโดยให้ y เท่ากับ0แต่ถ้าจุดตัดแกน y นั่นก็คือ x เท่ากับ0เท่าไหร่นะครับก็หาค่าออกมา y ได้นะตรงนี้อย่างเช่นของกรณีนี้ก็คือได้เท่ากับ 0c เป็นต้นนะฮะตรงนี้นะก็คือมี 4-5 อย่างเนี่ยที่คุณจะต้องหาอยู่แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือหาแกนสมมาตรให้ได้นะครับ อย่างที่2ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนนะฮะจากนะครับในรูปของทั่วไปให้มาอยู่ในรูปของนะฮะ ax ลบ h กำลังสองบวกด้วย k นะฮะดังนั้นใช้วิธีในเรื่องของ จัดรูปนะฮะ อย่างเช่น y เท่ากับ นะครับ x กำลังสองบวกด้วย 2x บวกด้วย3นะครับนะตัวนี้ทำไงนะครับจัดอยู่รูปของกำลังสองสมบูรณ์ก่อน x กำลังสองบวกด้วย 2x บวกด้วย1บวกด้วย2ดังนั้นตัวนี้คือจะได้เป็น x บวกด้วย1กำลังสองบวกด้วย2อันนี้ก็คือจะอยู่ในรูปของ รูป pattern นี้ละนะฮะซึ่งเราจะเห็นค่า hk ของมันเลยนะฮะ hk ของมันก็คือได้เท่ากับ -1 แล้วก็2นะฮะตรงนี้นะอย่าลืมนะครับ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย k หรืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ y เท่ากับ x กำลังสองลบ 2x นะฮะลบ5นะฮะ นะครับตัวนี้คือได้เป็น x กำลังสองลบ 2x บวกด้วย1ลบด้วย6นะครับอย่างนี้คือได้เท่ากับ x ลบ1กำลังสอง ลบด้วย6ดังนั้น hk นะฮะ hk ของอันนี้คือได้เท่ากับ1กับลบ6นะฮะ 1กับลบ6นั่นเองนะฮะสังเกตดูดีๆนะฮะถ้าอย่างของกรณีแบบนี้นะฮะ นะ กรณีนี้มันจะลอยอยู่เหนือ จุดเหนือแกน x เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีจุดตัดก็ได้นะ ฮะไอ้ข้อนี้ถ้าพวกประเภทแบบนี้เราจะเห็นค่าแกนสมมาตรได้ง่ายกว่าดังนั้นจริงๆอยากจะให้บอกว่า สามารถเขียนในรูปนี้ได้แบบคล่องๆนะฮะ โอเค